ไปว่าเราเดี๋ยวนี้เราใจดีแฮงเด้แต่พอนี้เราใจดีเว้าม่วน
เอ้ยเบิดแต่ศาสตร์มันแล้ว
เออ
ไปนี่ล่ะ
ปากว่าบ่ต่อกันโอ้ยหมาออกได้หมากับหมา โอ้ยมันเป็นตาย่าน
โอ้
คอยเด้อ
ยเจ้าจะไปย่านหยัง
แล้วคนใหญ่
มาแม่อาจารย์
มาแม่ขึ้นมานั่ง
พ่อใหญ่ทรง เจ้าของตลาดสด
ตาบุญส่งพ่อบุญส่งแต่ห้อง
ต้นแบบไหน
ถอดเร็ว
เออบ่แม่นก็ขอ15ก็ขอ105ต้น
โอ้ก็ขอโอ้โอ้โอ้
เอา105คัน15นะครับมันหางใสเบิดแล้วเจ้าเขาสิเกี่ยวแล้ว นี่เห็นบ่นี่ ออกก็สิซุ่ม ว่างไงว่าเจ้าว่า
ใหญ่อยู่นี่ใช้หน้าเจ้าเลยโยมพอมันถอด
ก็นี่แหละแม่นเบิดล่ะนี่
โอ้นี่บ่
แม่นเบิดเลยพูนละฮอดสวนถ้ำพูน
โอ้ เอาแสดงว่ามันหันไปถามกันหน้าเจ้าแม่นบ่น่ะ
แม่นเบิด
โอ้
เอาข้อขอ ขึ้นได้บ่เนาะ
มันสิตู้ๆน่ะ
น้ำมันสิตู้ตู้
อ๋อ
ขึ้นรออีสานเขียวพุ่นบ่
บ่มีดอก
ฮะ
ไปเบิ่งไปเบิ่ง
รอไปวัดน้องเตาเลยเนาะ
ต้องถามผู้ ต้องถามผู้เพิ่นเคยเห็นนั่นมันจังสิบ่ต้องไปหาเมื่อย
ไปพารออีสานเขียวไปวัดน้องเตาโง่เขาว่าบ้านสะพูเบิ่ง
บ้านน้องเตา
เออพุ่นแล้วบ้านน้องเตาพุ่นดิ
ใกล้บ่บ้านน้องเตา
บ่ใกล้ดอกเขาจะพารอเบิดได้เบิดล่ะ
มาถ้าแม่ถวายนี่บำรุงเลือด แก้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างใส่น้ำร้อนต้มกินน้ำหนาว ในที่
ต้นไหนต้นโกท่านั่นบ่
โอ้บ่ ใช้ในโพนใดมันสิมีกกขางกกอาล่างค่ะ
นั่นแหล้วข่อยก็บ่ฮู้เนาะ
ผู้ใดใส่อีหยังไว้น่ะมันปลูกอีหยัง ปลูกใหญ่นั่น
อิหยัง
บ่ฮู้
ปลาคอใหญ่ดิน่ะ มันแล่นรวยลายรวยลาย
กกอาล่างถ้าพ่อกกอาล่างบ่แม่นกกขาง
ไปข้างพุ่นดิแม่นๆบ่ไปเบิ่งข้างพุ่น
บ่แม่น บ่แม่นแนมตา